วันนี้เรามีเคสแก้มาให้ชมอีกแล้วเนาะ เคสนี้นี่ปลายบางมาก ตึงมากนะคะ ก็วันนี้นะคะคนไข้ได้เข้ามาให้คุณหมอต้นแก้ให้เนาะ เป็นเคสแก้แบบปลายใสแบบปลายบางมากนะคะ แล้วก็แกนเอียงด้วย อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูรูปหน้าตรงของคนไข้กันก่อนดีกว่า อันนี้เป็นรูปหน้าตรงเดิมของคนไข้นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าคนไข้เนี่ยปลายใสนะคะ ใสตั้งแต่เห็นแค่นี้แล้วเนาะ อันนี้คือยังไม่ใกล้นะแต่ว่าเห็นแล้วนะคะว่าใสเนาะ
ใช่
จะจะเห็นแบบชัดขึ้นนะคะว่าคนไข้เนี่ยปลายบางมาก
ใช่แล้วคือสันจมูกแข็งนะทำให้หน้าดูแข็งมาก
ใช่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 ด้วยความที่สันจมูกแข็งเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้หน้าดูแก่แล้วก็หน้าดูดุอ่ะ
อืมใช่
เดี๋ยวเราให้ดูรูปอีกข้างหนึ่งเนาะอ่า
อ่า
อันนี้ก็ปลายแบบเชิดนิดนึงเนาะแบบจะเห็นได้ว่าปลายดูเชิด
ใช
เชิดแบบเชิดแล้วก็เพราะว่าแบบเหมือนมันล้างแล้วซิลิโคนเก่ามันเริ่มล้าง
่ ใช่ทำให้หน้าดูไม่ค่อยเป็น
อันนี้คือหลังทำทันทีนะคะของคนไข้เนาะก็จะเห็นได้ว่าเออดีขึ้นปลายไม่ใสแล้วใช่แต่ว่าอันนี้ก็จะเริ่มมีความบวมแล้วใช่มีความบวมแล้วนิดนึงนะเพราะว่าเพราะว่าเออมันเพิ่งจะทำทันทีเนาะแล้วก็แบบ
อ่า เยอะเลยใช่แถมมีความ slope ขึ้น อ่า ใช่คือสดๆร้อนๆเลย
ใช่ใช่แต่ก็มีความบวมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราอัพให้ดูอีกทีเจ็ดวันสิบสี่วันอะไรอย่างงี้เนาะก็จะเห็นได้ว่า
ใช่เดี๋ยวพี่ๆรอติดตามที่เพจ Facebook ได้เลย
มันจะเรียวเล็กขนาดไหนใช่เดี๋ยวไว้ไว้แบบมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีเนาะ
ใช่สามารถติดตามในช่องทางไหนบ้าง
ใช่ มี Facebook ค่ะ มี ไอ จี ค่ะ แล้วก็มีทาง TikTok แต่ว่าเอ่อ TikTok เนี่ยก็จะเป็นไลฟ์สไตล์คุณหมอ
อืม อ่า
ส่วน ไอ จีก็จะลงเป็นเคสแบบรีวิวบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ
อ่า
เคสไลฟ์สดนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ถ้าอยากดูแบบครบครันก็แนะนำ Facebook
ใช
Facebook ก็จะมีทั้ง่ไลฟ์สไตล์คุณหมอ มีทั้งเอ่อเอ่อแบบไลฟ์สด มีทั้งรูปรีวิวอะไรอย่างงี้นะคะ
อ่า
เยอะเลย เยอะมากๆนะคะ ก็สามารถดูกันได้นะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันเจ็ดวันเนาะ
ใช่ใช่มาดูอีกทีเจ็ดวัน
เจ็ดวันแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเนาะเดี๋ยว
ใช่แล้วค่ะสำหรับใครที่แบบ
อันนี้ให้คนไข้บล็อกทรงจมูกเนาะ
ใช่สำหรับใครที่เอ่อแบบปลายบางแล้วอะแบบอยากจะแก้อะไรอย่างงี้นะคะ
อ่า
แนะนำนะคะ ลองดูก่อนได้อย่างเคสนี้ก็คือปลายบางมากปลายใสมากนะคะ ถ้าอยากจะแก้ก็ลองดูรีวิวของเราก่อนได้นะคะ
ได้ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้ให้คนไข้ไปบล็อกทรงจมูกก่อน
โอเค ใช
ขอตัวลาไป่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ